กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวของพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
อย่างพรรคก้าวไกลวันนี้เขาจัดกิจกรรมก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินที่อาคารกีฬาเวท1ดินแดงเพราะฉะนั้นก็จะมีสมาชิกพรรคเนี่ยมาจากแต่ละจังหวัด
อืม ค่ะ
มุ่งหน้ามาที่ดินแดงนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าบรรยากาศในวันนี้นะครับแน่นอนว่ามีหลายคนขึ้น พูดบนเวทีและ
ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัย
ขึ้นปราศัยแล้วก็มีหัวหน้าพรรคคนใหม่
ค่ะ อืม
คุณชัยธวัชตุลาธนพูดเป็นครั้งแรกแล้วก็เดี๋ยวมีคุณช่อมีคุณพิธามีคุณไอติมลองดูฮะบรรยากาศวันนี้คุณผู้ชมครับก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินนะฮะเรียกว่ามีทั้งสมาชิกพรรคสสมาจากหลายจังหวัดเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากหนึ่งในคนที่ขึ้นพูด
ค่ะ อืม
คุณช่อฮะ
ค่ะ
คุณพรรณิกาวานิชนะฮะอดีตอนาคตใหม่แล้วก็ล่าสุดเพิ่งจะโดนศาลตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตไปหมาดๆนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าถูกประหารชีวิตทางการเมือง
หลายคนก็สงสัยว่าคุณช่อจะเอายังไงต่อในเมื่อโดนตัดสิทธิ์แบบนี้เป็นนักการเมืองไม่ได้แล้วนะ
คุณช่อจะ
จะเดินหน้าต่อไหม
วางบทบาทยังไง
ค่ะ
ของตัวเองทางการเมืองหลังจากนี้ปรากฏคุณช่อวันนี้เปิดด้วยประโยคเด็ดคุณผู้ชมครับว่าที่มาวันนี้เนี่ยคุณช่อบอกว่าเพื่อจะบอกกับผู้มีอำนาจว่าเธอจะยังอยู่ตรงนี้ฮะจนกว่าจะชนะคือถ้าเบื่อเธอ ก็ขอให้เบื่อแล้วเบื่ออยู่เบื่อต่อไปก็แล้วกันลองดูจังหวะนี้ฮะ
วันนี้พันนิกาวานิชมายืนอยู่ตรงนี้ จุดประสงค์แรก ต้องการจะบอกใครบางคน ถามตรงนี้ก็ได้ค่ะ เจอกันบ่อยๆแบบนี้เบื่อหน้าหรือยังคะ วันนี้มายืนอยู่ตรงนี้ บอกกับผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ว่า ต่อให้เบื่อหน้าดิฉันแล้ว ก็จงเบื่อแล้วเบื่ออยู่และเบื่อต่อไป เพราะดิฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนจนกว่าจะชนะค่ะ
นี่บอกเลยว่าจะไม่ไปไหนนะจนกว่าจะชนะถ้าเบื่อแล้วก็เบื่อต่อไปนั่นแหละทีนี้ค่ะนอกจากคุณช่อวันนี้ก็ยังมีอีกหลายคนที่ขึ้นเวทีอย่างที่คุณประวันบอกไปอีกคนนึงก็คือคุณพริศค่ะคุณไอติมโฆษกพรรคก้าวไกลวันนี้ก็ขึ้นเวทีเหมือนกันบอกว่าอย่าดูแคลนนะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นฝ่ายค้านเดี๋ยวจะเดินหน้าทลาย5มายาคติให้ดูนะคะแล้วก็จะทำให้บอกว่าเนี่ยก้าวไกลจะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าฝ่ายค้านก็สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้หนึ่งเลยเขาบอกว่าที่หลายคนเนี่ยมีมายาคติบอกว่าฝ่ายค้านจะเสนอกฎหมายไปทำไมเพราะยังไงก็ไม่มีวันผ่านเดี๋ยวจะแก้ให้ดู
นี่ ครับ อืม อืม
2คือคณะกรรมาธิการในสภามีไว้เพื่อผลาญงบประมาณอันนี้ไม่จริงเดี๋ยวเขาจะทำให้ดู3สภาคือโรงละครที่เสียเวลา4ฝ่ายค้านจะต้องค้านทุกเรื่องและ5ค่ะสสเขตทำงานพื้นที่สสบัญชีรายชื่อทำงานเชิงประเด็น
อันนี้มายาคติ
มายาคติเดี๋ยวเขาจะทลายให้หมดเลยนะคะแล้วก็คุณผลิตเนี่ยยังบอกด้วยนะคะว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าอยากจะให้ทุกคนคิดว่าพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านยังเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดนี้ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ขนาดไหนค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าถ้าเลือกได้ระหว่างเป็นรัฐบาลกับฝ่ายค้านเราจะเลือกเป็นฝ่ายค้านนะครับ ไม่ได้หมายความว่าพรรคก้าวไกลเราตั้งเป้าว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอดชีวิต แต่ที่ผมต้องพูดแบบนี้ เพราะผมไม่อยากให้พวกเราหมดหวังครับ แต่ผมอยากให้พวกเราภูมิใจกับบทบาทฝ่ายค้านที่แบกความหวังของประชาชนอย่างน้อย 14 ล้านคนทั่วประเทศ
นี่ฮะอันนี้คือลีลาคุณไอติมนะฮะโฆษกพรรคคนใหม่ไปดูหัวหน้าพรรคกันเลยครับคุณชัยธวัชตุลาธนนะครับเป็น
ค่ะ
ประการหนึ่งของเราที่จะทำให้พรรคก้าวไกล
ครั้งแรกที่ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีนะฮะคุณชัยธวัชเนี่ยบอกเลยนะครับว่า
เป็นพรรคที่พี่น้องประชาชน
หัวหน้าพรรคก้าวไกลแม้จะเปลี่ยนไปแต่ว่าที่นายกพรรคก้าวไกลยังไม่เปลี่ยนแปลง
เข้า
ค่ะ
ก็คือนายกเนี่ยยังเป็นชื่อคุณพิธาเหมือนเดิมนะฮะแล้วตอนนี้หลายคนบอกว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนผ่านจากระบอบเผด็จการเป็นประชาธิปไตยแต่ส่วนตัวเกรงว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเพราะเราเห็นแล้วการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ไม่เคารพเสียงไม่เคารพอำนาจของประชาชนคุณชัยธวัชบอกว่าที่ผ่านมาการเมืองไทยเป็นการเมืองของชนชั้นนำคนธรรมดาเนี่ยถ้าออกมาวิพากษ์วิจารณ์ก็จะต้องติดคุกเป็น10 ปีบ้างถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนี่คือระบอบประชาธิปไตยอันมีประชาชนเป็นไม้ประดับเท่านั้น
การเมืองของชนชั้นนำแบบไทยคือการเมืองที่อนุญาตให้เรามีการรัฐประหาร ได้ตลอดเวลา ถ้านายพล จะลากรถถังเอาอาวุธ มาฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจ ไม่ถือเป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่ถ้าท่าน โพสต์ Facebook หรือ Twitter ในแบบที่ผู้มีอำนาจไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยิน ท่าน อาจจะต้องติดคุกเป็น10 ปี หรือไม่ ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต
นี่ฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับก็ขึ้นเวทีล่าสุดคือเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนี่ตำแหน่งล่าสุดนะฮะก็ขึ้นพูดกับบรรดาสมาชิกพรรคว่าตอนนี้ถึงแม้เราจะลาจากกันแต่เราจากกันไม่ตลอดไป
ค่ะ อืม
เพราะเราจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมคุณพิธายืนยันคำเดิมครับว่าพรรคก้าวไกลไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลแต่คือผู้คนและการเดินทางแม้บุคคลใดบุคคลหนึ่งไม่อยู่แล้วแต่แกนและหัวใจสำคัญยังคงอยู่นั่นคืออำนาจสูงสุดต้องเป็นของประชาชนและคุณพิธาก็ยังยืนยันด้วยนะครับว่าผู้นำพรรคชุดใหม่รอบนี้เนี่ยคือตัวจริงเสียงจริงของฝ่ายประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นใช้คำว่ารักพิธาอย่างไรก็ต้องรักชัยธวัชอย่างนั้นคุณพิธาบอกด้วยนะครับว่าเมื่อวานนี้เจอนักข่าวต่างประเทศถามว่าแล้วพรรคก้าวไกลจะเอาอย่างไรต่อเพราะเมื่อชนะแล้วยังไม่สามารถเข้ามาบริหารประเทศได้คุณพิธาบอกว่าเมื่อวานตอบนักข่าวต่างประเทศไปว่าก็ต้องชนะให้มันมากขึ้นไงปะโท เมื่อเราชนะเลือกตั้งได้ขนาดนั้นไม่ได้ปกครองก็ให้มันรู้ไปก็แล้วกันนี่เหมือนส่งสัญญาณไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้าเลยบอกว่าต้องได้มากกว่าเดิมและเราจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมนี่ก็บรรยากาศล่าสุดตั้งแต่ช่วงเย็นนะฮะคุณผู้ชมครับ
อื ม ค่ะ จริงๆก็ส่งสัญญาณตั้งแต่ชื่องานแล้วนะก้าวไกลทั้งแผ่นดินนะคะ
ครับ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย